ถือเต็ดมือถือให้กูเลย ไทย บ่ได้ลง YouTube มาดูเลย ยัง สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายครับผมบ่ได้เจอกันกับพรานขาวนานแล้วครับผมบ่มีเวลาได้ลงคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเลยครับผม มื้อนี้มี โอกาสมีเวลาได้ออกหาปูหาปลาครับ ก็เลย ไปปลามันขึ้นน้ำไหมครับผม เลยไปเอาปลามาครับปลาขาว เวลาแม่งามๆครับ ปลาขาวควายลำ แม่สวยๆงามๆครับ ใหญ่ๆทั้งนั้นครับปลาขาวควายลำ พรานขาวบ่ได้ลงคลิปมาโดนหรอเมื่อนี้อยู่บ้านฝนตก ก็เลยได้มีโอกาสไปหาปลาครับ หาปลา กบก็ได้ครับผม กบก็ได้มาหลาย
ต้องขายไหนครับ ขายไหน
ครับผม
ขายไหนครับ
นี่ครับ
ขายจั่งใด คนมาถามซื้อแล้ว
โอ้ยปลาขาวโล50 บาทครับ ปลาขาวใหญ่กบครับผม
ปลาขาวไข่ ปลาข่อยลามใหญ่ครับ
นี่ปัญหามีงานเลย
ก
เลิกงานที่นี่
บ20 กว่าโตครับกบ20 กว่าโตมื้อนี้ ครับได้ ออกหากินก็เอาทุกอย่างครับ ได้กบได้เขียดได้ปลา เอามันทุกอย่างครับผมได้ออกไปแล้ว นานแล้วครับไม่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเลย ค่าหยุ่งค่ายากอยู่ครับผม มื้อนี้เลยมีโอกาสได้ออกหาอยู่หากิน ก็เลยเอาปลาหมวดพี่หมวดน้องครับผม เอาปลาไปกลาบไปก้อยน้ำกันเด้อครับผม ออกไปดึกๆกลับมาแจ้งเลยครับกลับมาก่อนสิแจ้งเบิ่งตัวปลาครับผม เบิ่งตัวปลา ใหญ่ดีเหลือเกินครับแต่ละตัว ครับ ตัวปลา ครับ ฝากติดตาม พรานขาวบ่าวอีสานน้ำเด้อครับผมพรานขาวบ่าวอีสานก็ยังหากินมันหมานคือเก่าครับผม